เนื้อหาในคลิปนี้ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อโฆษณาชวนเชื่อใดๆ โปรดทำความเข้าใจก่อนดูนะคะ สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยกับคลิปเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับพวกอาหารเสริมสมุนไพรอะไรพวกนี้เนาะ วันนี้เราเปิดกันด้วยนมผึ้งละกันค่ะ วันนี้เภสัชจะมาให้ความรู้ว่านมผึ้งคืออะไร มันผลิตมาจากผึ้งจริงไหม มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วใครบ้างที่ไม่ควรกินนมผึ้งนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ เริ่มกันที่นมผึ้งคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักกันก่อนเนาะ เภสัชขอแบ่งผึ้งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือผึ้งนางพญาที่เขาจะมีหน้าที่ในการผลิตผึ้งในรังผึ้งนั่นเอง ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือผึ้งงาน ผึ้งงานเนี่ยจะมีหน้าที่ในการหาอาหารมาเลี้ยงนางพญานะคะ ทำไมถึงต้องเกริ่นถึงผึ้งสองชนิดนี้ ที่มาของนมผึ้งเนี่ยมันก็มาจากเจ้าตัวผึ้งงานนี่แหละค่ะ เขาผลิตมาจากผึ้งจริงๆนะนมผึ้งเนี่ย นมผึ้งเกิดจากต่อมในหัวของผึ้งงานนะคะ มันผลิตของเหลวลักษณะสีขาวขุ่นขึ้นมา โดยของเหลวสีขาวขุ่นตรงนี้มันมีลักษณะคล้ายนม เขาก็เลยเรียกกันว่านมผึ้ง เจ้านมผึ้งมันจะเป็นสารอาหารที่ผึ้งงานเอาไปเลี้ยงกับนางพญาอีกทีหนึ่ง นางพญาจะกินนมผึ้งเป็นสารอาหารเนาะ นั่นทำให้นางพญาเนี่ยมีลักษณะสมบูรณ์ตัวใหญ่ แล้วก็อายุยืนกว่าผึ้งงานทั่วไปนั่นเองค่ะ แล้วในนมผึ้งมีสารอะไรที่แตกต่างทำให้นางพญาเจริญเติบโตสวยงาม แล้วก็อายุยืนมากกว่าผึ้งงานทั่วไป เรามาดูกันค่ะ หลักๆแล้วในนมผึ้งจะพบกรดหนึ่งชนิดนะคะ ซึ่งพบในนมผึ้งเท่านั้นเลย มันชื่อว่ากรด สิบ เอช ดี เอ นอกจาก สิบ เอช ดี เอ แล้วยังมีสารอาหารอื่นๆอีก ได้แก่วิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน บี เนี่ยในนมผึ้งพบหลากหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี เก้า แล้วก็ บี สิบสอง เนาะ นอกจากวิตามินเหล่านี้ยังพบแร่ธาตุด้วยนะคะ โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสีเนาะ แล้วก็จะมีกรดอะมิโน กรดไขมันต่างๆ ซึ่งกรดไขมันหรือว่าสารอาหารต่างๆที่ค้นพบในนมผึ้งเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์ด้วยเช่นกัน จึงมีการนำมาทำเป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงร่างกายนั่นเองค่ะ จากสารต่างๆที่มีในนมผึ้งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะอ้างอิงไปถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับจากนมผึ้งนั่นเองค่ะ ทั้งในเรื่องของผิว นมผึ้งเนี่ยจะช่วยชะลอวัยของผิวเนาะ ลดเลือนริ้วรอย เสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ในเรื่องของความเครียดนมผึ้งก็ช่วยได้ ก็จะช่วยลดความเครียดทำให้นอนหลับสบายขึ้น ลดภาวะซึมเศร้านะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีผลในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยในเรื่องของคนที่เข้าสู่วัยทอง มีอารมณ์เหวี่ยงหงุดหงิดโมโห โมโหง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้เนาะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือนด้วยสำหรับวัยรุ่นที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากๆ กินยาบ่อยๆ ก็สามารถรับประทานนมผึ้งเพื่อบรรเทาอาการตรงนี้ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วยังจะช่วยในเรื่องของอาการชาปลายมือปลายเท้า เพราะว่าเขามีวิตามิน บี เนาะ ช่วยซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอหรือว่าสมานแผลจากพวกกรดอะมิโนกรดไขมันต่างๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้ด้วยเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงประโยชน์ของนมผึ้งเนาะมากมายหลากหลายเหลือเกิน รับประทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรับประทานได้ทุกคน เช็คกันก่อนนะว่าเรามีข้อห้ามใช้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น เราหรือญาติผู้ใหญ่ที่เราจะซื้อไปฝากเขาเนี่ยเคยแพ้เกสรดอกไม้หรือว่าแพ้พิษผึ้งมาก่อนไหม ถ้าแพ้เกสรดอกไม้หรือส่วนประกอบใดๆในตัวผึ้งแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ ตั้งครรภ์ให้นมบุตรก็หลีกเลี่ยงเช่นกัน เป็นโรคความดันโลหิตต่ำแนะนำให้หลีกเลี่ยงเหมือนกันเนาะ สุดท้ายเลยสำคัญมาก รับประทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นยาวาฟาริน เพราะเราไม่ทราบว่านมผึ้งเนี่ยจะไปมีผลตีกันกับยาวาฟารินหรือไม่ ถ้ามีผลเนี่ยมันจะส่งผลต่อการแข็งตัวของลิ่มเลือดเนาะ และจะส่งผลระยะยาวต่อการรักษา เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นรับประทานอาหารเสริมวิตามินสมุนไพรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว มีภาวะที่อาจจะเป็นข้อห้ามใช้ หรือว่ามียาอะไรที่กินอยู่เป็นประจำ ปรึกษาแพทย์และเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทำไมนมผึ้งถึงมีการเปลี่ยนสีนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่านมผึ้งเนี่ยสีพื้นฐานของเขาคือสีขาวขุ่นเนาะ พอบรรจุใส่แคปซูลลักษณะแคปซูลนิ่ม ด้วยตัวแคปซูลด้วยมันก็เลยทำให้เป็นสีเหลืองออกนวลๆนะคะ ทีนี้การเปลี่ยนสีของนมผึ้งมันจะเกิดจากปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่สูงอากาศร้อนเนาะ หรือว่าแสงแดด เมื่อโดนอุณหภูมิสูงหรือว่าอากาศร้อนนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะ แต่คุณค่าทางสารอาหารของนมผึ้งเนี่ยเขาจะคงอยู่เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นสามารถกินต่อเนื่องได้ แต่ถ้าเราไม่ชอบที่มันเปลี่ยนสีนะคะ แนะนำว่าให้เก็บในตู้เย็นเนาะ นมผึ้งก็จะคงสีสันสวยงามเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เดี๋ยวหยิบตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้จะเป็นนมผึ้งที่บรรจุอยู่ในแคปซูลนิ่มนะคะ เขาก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆประมาณเม็ดนี้เนาะ แต่ว่าถ้าโดนแสงหรือว่าโดนความร้อนเนี่ยก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งเม็ดอาจจะมีสีที่ไม่สม่ำเสมอกันบ้าง แต่คุณค่าเหมือนเดิมสามารถทานต่อเนื่องได้นะคะ แค่เก็บในตู้เย็นก็โอเคแล้วเนาะ จบแล้วค่ะคลิปนมผึ้ง ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยู่ใน Facebook ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ